ท่านผู้ชมครับเรามักจะเห็นโฆษณารถยนต์ในปัจจุบัน ที่เน้นแต่ในเรื่องเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน แต่จริงๆแล้วยังมีอีกจุดหนึ่งที่สามารถช่วยประหยัดน้ำมันได้ นั่นก็คือท่อไอเสียครับ
นี่ยังไงครับ สิทธิบัตรทางปัญญาที่รับรองคุณสมบัติของท่อไอเสีย ไอเดียประหยัดน้ำมันในวันนี้ ผมจึงรับหน้าที่พาคุณผู้ชมตามมาที่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เห็นกองท่อไอเสียที่เขาเอาออกมาเปลี่ยนกันมากมายอย่างนี้แล้ว คงต้องไปดูกันละครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับท่อเหล่านี้
ไอ้ระบบเก่าเนี่ยมันจะเป็นดักดักเสียงเป็นห้องห้อง ลมลมจะวิ่งเข้ามาแล้วแล้วก็มาแน่น พอแน่นแล้วจะวิ่งย้อนย้อนไปย้อนมา ก็จะทำให้กำลังเครื่องเนี่ยเสียกำลังเครื่องโดยที่ว่าจะต้องใช้เครื่องเนี่ยดันดันเอาลมออก จะเสียกำลังเครื่องด้วยเสีย เสียพวกน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย ถ้ามาเปลี่ยนท่อเนี่ยจะประหยัดน้ำมันประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะช่วยเพิ่มกำลังขึ้นมาด้วย
พอบอกว่าเปลี่ยนท่อจะช่วยลดการใช้น้ำมันลงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นอย่างนี้ผมก็ไม่รอช้าแล้วครับ ขึ้นขายางเลยครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เอารถขึ้นแท่น แม่ให้ช่างลงมือตัดท่อเก่าออกก่อนเลยละครับ โอ้โห แม่ ตัดออกยาวเกินไปไหมครับ คุณพี่ แล้วรถผมจะเป็นยังไงล่ะเนี่ยแต่ที่ต้องตัดยาวอย่างนี้ก็เพราะว่าต้องเปลี่ยนหม้อพักไอเสียไม่ให้ไหลย้อนกลับด้วยนะสิครับ หลังจากนั้นเขาก็จะนำท่อไอเสียที่เก็บไว้หลังร้านมาเทียบขนาดและปรับแต่งให้เข้ากันได้เสียก่อนที่จะนำไปเชื่อมต่อกับรถละครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเครื่องแรงอย่าบอกใครเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่ต้องอั้นไอเสียไว้ในท่ออย่างแบบเก่าและที่สำคัญเสียงก็ไม่ดังอย่างที่คิด
ไอ้ของเดิมเนี่ยจะมีอยู่สองอย่าง แบบแบบแบบที่ว่ากักเสียงเป็นห้องๆกับกับแบบที่อัดยายแก้ว แต่ว่าไอ้อัดยายแก้วเนี่ยคือว่าที่เขาอัดไปเนี่ยก็ต้องการเก็บเสียง ที่เก็บเป็นห้องๆนี่เขาก็ต้องการเก็บเสียง แต่ท่อระบบใหม่นี่มันจะเก็บเสียงด้วยด้วยด้วย ด้วยลมหมุน ด้วยลมหมุน เอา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 เสียงมาหมุนแล้วทำให้เสียงเนี่ยไม่ไม่ก้อง แล้วท่อไอเสียนี้จะจะมองตรงได้ทะลุหมด จะมองตรงทะลุแล้วลมจะออกได้ดี แล้วจะช่วยดูดเอาไอเสียออกได้ไวขึ้น
และด้วยระบบท่อที่ต่อตรงจากห้องเผาไหม้ทำให้ปล่อยไอเสียออกมาได้โดยสะดวกและรูที่เจาะเอาไว้ช่วยให้เกิดการกระจายของลมและเสียงของเครื่องยนต์ไม่ให้ก้องดังอยู่ในท่อและลมที่ถูกบังคับทิศทางจากปีกเหล็กจะหมุนวนเก็บเสียงรบกวนที่เหลือไม่ให้ดังเล็ดรอดออกมาได้ รวมทั้งการที่ไอเสียสามารถออกได้ในปริมาณมากขึ้นก็จะทำให้ลมเข้าเพิ่มมากขึ้นไปด้วยเช่นกัน เครื่องยนต์จึงนำเชื้อเพลิงมาเผาไหม้กับอากาศได้อย่างสมบูรณ์ ช่วยลดปัญหาควันดำลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับ
เราเราจะมีใบใบรับประกันถ้าไม่ดีไม่ได้ผลไม่ประหยัดไม่แรงเราจะคืนเงินให้หมด
เห็นความคิดดีๆอย่างนี้แล้วอดชื่นชมไม่ได้นะครับไม่ต้องไปคิดเพียงด้านพัฒนาเครื่องยนต์อย่างเดียวจะปรับปรุงท่อไอเสียก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเพราะการคิดอะไรในมุมที่แตกต่างจากคนอื่นอาจได้ไอเดียใหม่ๆเหมือนกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่อไอเสียที่ช่วยประหยัดพลังงาน ไม่ว่ารถของคุณจะแรงหรือจะแพงแค่ไหน ก็สามารถช่วยประเทศชาติได้นะครับถ้ารู้จักใช้กันอย่างคุ้มค่าพลังงาน
สนับสนุนโดย โรงงานยาสูบกระทรวงการคลัง